นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราได้มีโอกาสมาพบกันในเรื่องของโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต ตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เรียนต่อทุกท่านนะครับในเรื่องของภาพรวมโครงการวัตถุประสงค์รวมถึง รายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งจะเกิดขึ้น หลังจากนี้ผมและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านเผ่าภูมิโรจนสกุลจะมาชี้แจงกับพี่น้องทุกท่านในรายละเอียดของโครงการรวมถึงกำหนดการที่มีความสำคัญกับพี่น้องประชาชน นะครับในประเด็นแรกเลยครับสิ่งที่ผมต้องเรียนขอให้มีความมั่นใจครับว่าเรามีแหล่งเงินเพียงพอสำหรับการดำเนินโครงการมีความชัดเจน ทุกประการนะครับกลุ่มเป้าหมาย หลังจากได้ไปดูรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับมีพี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่มีสิทธิ์เนี่ย ห้าสิบจุดเจ็ด ล้านคนนะครับแต่จากการประมาณการ จากโครงการในอดีตของรัฐนะครับ ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการได้เรียนไปนะครับเราวางเป้าไว้ว่าจะมีคนเข้าร่วมโครงการเนี่ยราว สี่สิบห้า ล้านคนจึงมีการเตรียมงบประมาณรอไว้ทั้งสิ้นสำหรับโครงการนี้ สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาท โดยแหล่งเงิน สี่แสนห้าหมื่น ล้านบาทเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับกลุ่มแรกเนี่ยคือการบริหารจัดการทางการคลังและการงบประมาณของของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท ประกอบไปด้วยงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมซึ่งได้เข้าสู่การพิจารณาในชั้นกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎร หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท กับการบริหารทางการคลังและการบริหารจัดการเงินงบประมาณ ตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณอีก สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท ส่วนที่สองครับ คือการบริหารจัดการทางการคลังและงบประมาณในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งประกอบไปด้วยงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทและการบริหารการคลังและการบริหารการเงินงบประมาณผ่านตามวิธีพรบงบประมาณอีก หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท ทั้งนี้จำนวนผู้เข้าโครงการจริงนะครับเราจะทราบเมื่อมีการลงทะเบียนและมีการตรวจสอบสิทธิ์เสร็จสิ้น อย่างไรก็ดีเรามีความพร้อมครับในการที่จะบริหารจัดการงบประมาณเพื่อรองรับการดำเนินโครงการเพิ่มเติมกรณีที่มีจำนวนคนมาร่วมโครงการมากกว่า สี่สิบห้า ล้านคนได้จนเต็มจำนวน ในส่วนของคุณสมบัติของประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการครับ ในประการแรกประชากร ต้องมีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้าน มีสัญชาติไทย มีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ปิดรับลงทะเบียนนั่นก็คือวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป็นผู้มีรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทสำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกรมสรรพากรประมวลผลข้อมูลผู้มีรายได้เนี่ยเจ็ดวันก่อนเปิดการลงทะเบียน ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกินกว่า ห้าแสน ล้านบาทโดยจะตรวจสอบข้อมูลเงินฝาก หก ประเภทครับ ได้แก่เงินฝากกระแสรายวัน เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำ บัตรเงินฝากใบรับเงินฝากและผลิตภัณฑ์เงินฝากในชื่อเรียกอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกันทั้งนี้เงินฝากดังกล่าว หมายถึงเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในรูปของเงินบาทเท่านั้น และไม่รวม ถึงเงินฝากในบัญชีร่วม เรากำหนดวันที่เราจะตรวจสอบสิทธิ์ในเรื่องของเงินฝากคือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อต่อไปครับไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำ ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการและโครงการอื่นๆของรัฐ ไม่เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการและโครงการอื่นๆของรัฐ กำหนดการนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับ กำหนดการลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปซึ่งเรียกว่าเป็นกลุ่มหลักนะครับคือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน กำหนดไว้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมถึงวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการของประชาชนจะดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ บนสมาร์ทโฟนซึ่งเป็นแอปพลิเคชันศูนย์รวมบริการภาครัฐมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสองบริการ เรียกได้ว่าเป็นซูเปอร์แอปของรัฐบาลโดยเราจะเปิดให้ลงทะเบียนในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านะครับอย่างที่ได้เรียนขอเน้นย้ำนะครับไม่มีการจำกัดจำนวนประชาชนที่จะเข้าร่วมใช้สิทธิ์ในโครงการดังนั้นประชาชนทุกคนที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและเป็นผู้มีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์ของโครงการก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ซึ่งประเมินไว้ว่าจะมีราว สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านคน กลุ่มต่อไปครับเป็นกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอาจจะเป็นโทรศัพท์ที่เป็นอนาล็อกหรือเป็นกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือเลยได้มีส่วนร่วมในการ กระตุ้นเศรษฐกิจในครั้งนี้ เราจะเปิดให้มีการลงทะเบียนสำหรับประชาชนในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยายนถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติสถานะบุคคลที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเช่นเดียวกันกับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน สำหรับการใช้จ่ายกลุ่มนี้จะสามารถใช้จ่ายโดยใช้บัตรประชาชน แต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการใช้สิทธิ์ของกลุ่มนี้เนี่ยจะมี ข้อจำกัดที่มากกว่านะครับในการใช้ ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าที่เปิดบริการของสมาร์ทโฟนในขณะที่มีการแลกเปลี่ยนเท่านั้นเพราะจำเป็นจะต้องยืนยันสถานที่และเป็นการซื้อขายแบบ face to face นะครับสอง ทุกครั้งที่มีการทำการซื้อขายทุกครั้งที่มี transaction จะต้องมีการบันทึกภาพของ ผู้ที่นำบัตรประชาชนไปใช้เพื่อตรวจสอบกับทะเบียนกับรายละเอียดว่าเป็นผู้นำบัตรไปใช้เนี่ยเป็นเจ้าของบัตรจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนจะสามารถใช้งานได้สะดวกกว่านะครับก็อยากจะแนะนำให้ลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนเป็นอันดับแรก สำหรับร้านค้าครับ เราจะ กำหนดให้มีการลงทะเบียนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไป นะครับเป็นต้นไป ซึ่งรายละเอียดในกลุ่มของร้านค้ารายละเอียดในกลุ่มของการลงทะเบียนสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับจะมีการนำเสนอต่อพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะลงลึกในรายละเอียดวิธีการและขั้นตอนของกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนซึ่งเป็นกลุ่มหลักเพื่อไม่ให้เกิดความสับสน สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมกับโครงการนะครับคาดว่ามีไม่ต่ำกว่าสองล้านร้านค้าโดยแบ่งเป็นหลายกลุ่มครับกลุ่มนิติบุคคลที่ขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์มีจำนวนทั้งสิ้น เก้าแสนหนึ่งหมื่น ร้านค้า กลุ่มร้านธงฟ้าและร้านอาหารธงฟ้า ซึ่งขึ้นทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์เช่นเดียวกันอีกราว หนึ่งแสนเก้าหมื่น แปดพัน ร้านค้า กลุ่มร้านค้าโชห่วยหาบเร่แผงลอย ร้านอาหารร้านตลาดนัด กลุ่มนี้ต้องขึ้นทะเบียนกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยคาดว่าจะมีเข้ามาร่วมโครงการอีกราว สี่แสน ร้านค้า กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนสหกรณ์ซึ่งขึ้นทะเบียนไว้กับกระทรวงเกษตรและ กระทรวงเกษตร มีอีกราว เก้าหมื่นสามพัน ร้าน ห้างค้าส่งค้าปลีกร้านสะดวกซื้อซึ่งขึ้นทะเบียนกับสมาคมค้าปลีกไทยอีกราว ห้าหมื่น ร้าน และสุดท้ายครับ กลุ่มผู้ผลิต ห้างร้านค้าในเครือข่ายร้านค้าในห้างสรรพสินค้าซึ่งขึ้นทะเบียนกับสมาคมค้าปลีกไทยอีกราว ห้าแสน ร้านค้าจะเป็นโครงการแรกของรัฐที่จะสามารถดึงเอาร้านค้าเข้ามาร่วมโครงการได้เป็นจำนวนมากไม่ต่ำกว่าสองล้านร้านค้าครับ การใช้จ่ายกับโครงการครับเราจะเริ่มใช้จ่ายได้ในไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด โดยเงื่อนไข ในการใช้จ่าย จะแบ่งเป็นสองส่วนครับส่วนแรกคือการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้า ประชาชนจะสามารถใช้จ่ายได้กับร้านค้าขนาดเล็กลงไปเท่านั้นรวมถึงร้านสะดวกซื้อขนาดเล็ก ไม่รวมห้างสรรพสินค้าไม่รวมห้างค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศและระดับท้องถิ่น ในการซื้อสินค้าหากประชาชนที่มีที่อยู่ตามทะเบียนบ้านในอำเภอใด ก็ต้องซื้อสินค้าจากร้านค้าในอำเภอเดียวกันเท่านั้นและต้องซื้อขายแบบพบหน้าหรือ face to face ซึ่งคำว่าซื้อขายแบบพบหน้านี้จะมีการตรวจสอบในสามอย่างครับหนึ่ง ที่อยู่ของร้านค้าที่ลงทะเบียนของโครงการ ต้องอยู่ในอำเภอนั้น สองที่อยู่ของประชาชนตามทะเบียนบ้านในขณะที่ลงทะเบียนโครงการ ก็ต้องอยู่ในอำเภอเดียวกัน และสามพิกัดของที่อยู่ของประชาชนในขณะที่ใช้จ่ายกับร้านค้าต้องอยู่ในเขตอำเภอจึงจะ ถือว่าการชำระเงินสมบูรณ์ นะครับ กลุ่มที่สองครับคือการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้า ร้านค้าทุกประเภทสามารถซื้อขายสินค้าระหว่างกันได้ไม่มีข้อกำหนดเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นแบบ face to face จึงจะซื้อขายสินค้าด้วยกันได้นะครับ สามารถซื้อขายสินค้าได้กันได้ด้วยกันได้แม้อยู่ต่างพื้นที่ในในระดับของร้านค้ากับร้านค้า ประเภทสินค้าครับสินค้าทุกประเภทสามารถเข้าร่วมโครงการได้ครับยกเว้นสินค้าที่อยู่ใน negative list ได้แก่สลากกินแบ่งรัฐบาล เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมผลิตภัณฑ์กัญชาและกระท่อมบัตรกำนัลบัตรเงินสดทองคำเพชรพลอยอัญมณี น้ำมันเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องมือสื่อสาร อย่างไรก็ดีครับกระทรวงพาณิชย์อาจพิจารณาปรับปรุงแก้ไขรายการสินค้าใน negative list ได้ ทั้งนี้การใช้จ่าย ภายใต้โครงการไม่รวมถึงการใช้บริการนะครับไม่รวมถึงภาคการบริการ นะครับ หลังจากนี้ ก็จะเป็น วาระของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านเผ่าภูมิโรจนสกุลนะครับในการที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนถึงการเตรียมตัวครับในการลงทะเบียน ตรวจสอบยืนยันตัวตนและก็ลงทะเบียนตรวจสอบสิทธิ์สำหรับการเข้าร่วมโครงการต่อไปขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรี